สวัสดีครับ ผมนายจีรวัฒน์ คล้ายแก้ว ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ จะมานำเสนอการทำสื่อชื่อ โดมิโนจำนวนนับ วัตถุประสงค์ของสื่อชนิดนี้นะครับ 1. เสริมสร้างทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ การประสานสัมพันธ์ระหว่าง สายตาและมือนะครับ 2. เสริมสร้างทักษะเรียนรู้ด้านวิชาการด้านตัวเลขการนับจำนวน 3. สร้างทักษะทางสังคม เสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับ แล้วก็ 4. นำวัสดุเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างวันนี้นะครับ 1 นะครับ ไม้ไอติม หรือไม้ไอศครีมที่เรารับประทานกันก็ล้างเก็บให้สะอาดก็จะมีประมาณนี้นะครับ 2. กาวลาเท็กซ์นะครับ 3. ตัวเจาะกระดาษ 4 นะครับ นิตยสารเก่าๆที่มีปกสีหลากหลายนะครับ หรือไม่ก็ซองใส่กระดาษ A4 นะครับ ที่หาได้ง่ายทั่วไปมีหลายสีแล้วก็นำมาใช้กันให้เกิดประโยชน์ นะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ สำหรับผู้ปกครองที่ไม่มีตัวเจาะกระดาษนะครับ ก็ให้ใช้กรรไกรตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ แต่วันนี้นะครับผมจะใช้ตัวเจาะกระดาษนะครับ แล้วก็เจาะเลยนะครับ เจาะให้เป็น วงกลมนะครับ ดังกรึบกรึบนี่นะครับ เจาะแล้วเพลิดเพลินเจาะไปดูทีวีไปก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับทำยังไงครับ ก็ เอามาทากับกาวลาเท็กซ์ นะครับ เอามาทากับกาวลาเท็กซ์นะครับ แล้วก็เอาไปติดกับไม้ไอติมนะครับ เอามาทานะครับ เราอยากจะ ทา รับแปะติดกี่อันก็ได้แต่ละด้านนะครับ จะ2อัน3อันเสียทั้ง2ด้านนะครับ สมมุติว่า ผม ติดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเช่น ด้านหนึ่งอาจจะได้สีดำอีกด้านหนึ่งสีฟ้านะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นสีม่วง สีแดงนะครับด้านสีแดงอาจจะมีหลายจุดก็คือ2 4 6 8 10 10 จุดก็คือเท่ากับว่าจำนวน 10 ด้านซ้ายมือก็จะเป็น 2 4 6 7 ก็เป็นจำนวน7นะครับเห็นไหมครับว่าทั้ง2ด้านเนี่ยจำนวนแต่ละจำนวนก็จะแตกต่างกัน นะครับ เนี่ยวันนี้ก็ผมก็มานำเสนอทำไว้ประมาณ 10 กว่าอันได้นะครับ ซึ่งเราก็ อยากให้ผู้เชิญชวนผู้ปกครองเนี่ยมาทำสื่อเหล่านี้กันเพื่อสอนบุตรหลานของท่าน เนื่องจากตอนนี้นะครับ เกิดการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนั้น ไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ตามปกติ ผมก็อยากจะให้ผู้ปกครองนำสื่อออนไลน์ฉบับชนิดนี้นะครับ ไปฝึกทำแล้วก็ไปพัฒนาบุตรหลานของท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ